คนครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เช้าวันพุธครับพี่น้องไปออกไปเฮ็ดงานนำกันเด้อพี่น้อง ออกไปทำการทำงานนำกันครับ หาเบิ่ง ออกไปทำงานก่อนครับผม เตรียมของแล้วออกไปเฮ็ดงานครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ไปเฮ็ดงานนำกันครับ ตอนเช้าๆ เช้าวันพุธครับพี่น้อง มื้อนี้ สวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ที่เก่าที่เดิมครับ ตามเก่าตามเดิมครับ เวลาเก่าเวลาเดิม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่รุ่งนภาครับ มาขอบคุณหลายๆเด้อที่มาส่งกำลังใจนะครับเนาะ พี่รุ่งก็ส่งหัวใจบวกๆมาให้ครับ ขอบพระคุณมากๆครับ กดไลค์ 2 ขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณมากๆครับ คุณพี่รุ่งครับ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ไปเฮ็ดงานนำกันครับ อู้ แดดแฮงครับมื้อนี้แดดออกแต่เช้าเลยครับพี่น้อง แดดจ้าเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงบ่พี่น้อง ใกล้จะ 7 โมงแล้วครับ 6 โมง 49 แล้วตอนนี้ ออกไปเฮ็ดงานแต่เช้ากันครับ <laughs> เดี๋ยวเขาสิทำโทษอีก มื้อคืนก็เลิกเด้อครับพี่น้อง มื้อคืนเลิกเกือบ 2 ทุ่มพุ้นครับพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย ขอบคุณเด้อ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้นะครับเนาะ ขอบคุณพี่รุ่งนภาแฟมิลี่หลายๆครับ ที่ส่งหัวใจบวกๆมาให้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณกัลยาพาเที่ยว อรุณสวัสดิ์ครับน้อง สวัสดีเช่นกันครับผม ขับรถปลอดภัยเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆเด้อครับ คุณพี่กัลยาพาเที่ยวครับ ทำงานให้มีความสุขครับผม โอ้ เหนื่อยหลายครับช่วงนี้ เขาบังคับครับ <laughs> เขาบังคับเอาเงิน เมื่อยเฮ็ดโอครับ ช่วงนี้เร่งโอขนาดครับ เนื่องจากที่ทำงาน งานบ่ทันครับ เฮ็ดงานบ่ทันเขา เขาก็เลยเร่งครับ งานบ่หลายดอกครับ งานส่ำเก่า แต่ว่าเฮ็ดงานบ่ทัน เกิดอุปสรรคหลายๆอย่างครับก็เลยได้เฮ็ดโอมาตั้งแต่หลังสงกรานต์พี่น้อง สิเป็นเดือนแล้วครับนี่ แต่ก่อนบ่เคยมีโอบ่เคยหยัง สวัสดีค่ะน้องโจ้จาก กับ น้องกัลยา น่ารักครับจากคุณพี่ลุงนะครับนะรวยๆครับ <laughs> รวยมัน <laughs> มันสิเป็นแนวอื่นก่อนครับ <laughs> เมื่อยเด้ครับโอนี่โอ้เมื่อยแรงเมื่อยค่อยดีแต่มื้อวานนี่ บ่ค่อยปานใดครับมื้อวานเครื่องบ่ค่อยเสียหลาย มื้อวันก่อนเนี่ยโอ้ยเครื่องเสียเบิดมื้อครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยัง มื้อวานยังมีเวลา นั่งพักอยู่จักหน่อย <laughs> มีเวลาพักครับ วันก่อนนี่โอ้ยหัวหมุนอยู่ ตำออกจากเครื่องนี้ตำเครื่องนั้น <laughs> พี่จอดอยู่ข้าง อยู่บ้านน้องโจ้กัลยาตื่นมาลงแล้วค่ะ เมื่อคืนบ่ได้แวะไปบ้านไผเลยครับเมื่อคืนเดี๋ยวมื้อแลงนี่ครับได้อุปกรณ์มาใหม่ครับสิได้แวะแล้วบ้าน อุปกรณ์เครื่องเก่าไปแช่ตู้เย็นเปิดแล้วติดเฉยครับ <laughs> ทดสอบอยู่กำลังทดสอบครับมันสิได้ผลบ่ มื้อแลงไป เอารับเครื่องใหม่ก่อนครับ รถก็หลายๆครับรถคือหลายแท้บุ ลงก็ยากๆ <laughs> ขอบคุณเด้อครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ ทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่ลุงจากคุณกัลยาพาเที่ยวนะครับเนาะ ขอบคุณเด้อครับขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจขอบคุณทั้ง13ล้านดวงใจ13ล้านดวงตานะครับเนาะไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆนำกันครับพี่น้อง สิได้หยังไปกินเนาะครับมื้อนี้จักสิได้หยังไปกินครับบรรยากาศ รถบ่ค่อยหลายดอกครับช่วง ออกมาแล้วมันหลายตั้งแต่หม้องลงนะครับมันเป็นบีบทางลงเนาะครับเนาะ จาก4เลนเหลืออยู่2เลน เหลืออยู่เลนเดียวก็เลยรถแน่นติดแหน่จักหน่อยครับ อันนี้ก็ไปทางลัดดีกว่าครับ ไกลกว่ากันประมาณ2กิโลครับ แต่ว่าทางบ่ค่อยสะดวกปานใดดอกครับ มันชุมชน <laughs> อ๋อครับผมกำลังไปส่งน้องจากคุณกัลยาครับผม ขอบคุณเด้อขอบคุณคุณพี่รุ่งขอบคุณพี่กัลยามากๆครับที่แวะมาให้กำลังใจครับผม ขับรถคือกัน ครับน้องครับผม ไปส่งที่ทำงาน ขับรถปลอดภัยเด้อครับคุณพี่กัลยาครับผม ขับรถปลอดภัยเช่นกันครับ นี่ครับบรรยากาศ คือบ้านเฮานี่นะครับพี่น้องบรรยากาศบ่ค่อยอึดอัดแออัด ช่างโจ้สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ขอบคุณเด้อที่แวะมาทักทาย ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจครับ ขอบคุณพี่ช่างโจมากๆครับ <coughs> พี่รุ่งนภาสวัสดีครับ จากคุณพี่ช่างโจนะครับเนาะ ขอบคุณที่มาทักทายกันตอนเช้าๆครับผม น้องโจสวัสดีพี่โจ้ครับ จากคุณช่างโจนะครับเนาะ ทักทายกันครับ ทักทายตอนเช้าๆเสาร์วันพุธเนาะครับมื้อนี้แม่นบ่แม่นครับเนาะวันเสาร์วันพุธเนาะ เช้าวันพุธครับ สดใสแห้งอากาศแดดแห้งครับพี่น้อง <laughs> เช้าวันพุธที่สดใสมากครับวันนี้ มื้อนี้นะฝนน่าสิบ่ตกครับเมื่อวานก็บ่ตกครับเมื่อวาน ครึ้มซื่อๆฟ้าร้องซื่อๆเมื่อวานบ่ตกครับ หลังจากฝนตกมาพี่น้องเบิ่งหญ้าครับ โอ้ยเขียวชอุ่มครับเต็มข้างสองข้างทางเลยครับ แต่สิดีใจแรงพวกธรรมชาติครับ เขียวชอุ่มเลยครับ ป่าหญ้าป่ามันเพิ่น เบิ่งเผินๆก็นึกว่าเข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วเด้อพี่น้องอะ เห็นกกไม้ชุ่มชื้นแบบนี้ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณคุณช่างโจครับหลายๆครับเลิฟ3เพิ่นว่าขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณคุณพี่รุ่งนภาครับที่ส่ง หัวใจบวกๆพี่รุ่งนภาก็สวัสดีน้องโจ้น้องโจ้เปล่าครับครับผม รถ10ล้อตีโค้งไกลครับพี่น้อง <laughs> คุณพี่รุ่งก็ส่งกำลังใจบวกๆมาให้ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ครับอันนี้ก็เป็นถนนใหญ่ล่ะพี่น้องตัดเข้าถนนใหญ่แล้ว ถนน331ครับ ท่าเรือแหลมฉบังครับอันนี้ เดี๋ยวลองเบิ่งบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งครับ รถหลายครับอีกฝั่งหนึ่งพอลงไปในนี้ลงไปนิคมแถวระยองครับ แถวปลวกแดงระยองครับเส้นนั้นนิคมหลายครับเส้น2-3นิคมฝั่งทางหลัง ไปได้หลายพื้นที่ครับเชื่อมต่อได้หลายพื้นที่นะครับเนาะตอนนี้ก็มุ่งหน้าถ้ามุ่งหน้าไปนี่คือไปท่าเรือแหลมฉบังครับ331ลงท่าเรือแหลมฉบังนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณคุณพี่ลุงนภาแฟมิลี่ส่งกำลังใจรัวๆเลยนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณคุณ กัลยาพาเที่ยวส่งหัวใจ กอดๆมาให้ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอานันต์เกมเมอร์ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจครับ สู้ๆนะน่าสงสาร <laughs> ขอบคุณครับ Love 4ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณคุณอนันต์เด้อครับขอบคุณคุณพี่ลุงนภาส่งดอกไม้สวยๆมาให้ตอนเช้านะครับเนาะ ส่งดอกไม้ตอนเช้ามาให้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ <laughs> หาซื้อข้าวเช้าก่อนพี่น้องบาด โอ้รถหลายครับรถหลายพี่ลุงก็ส่งน้ำมาให้3แก้วโอ้ชื่นใจเลยครับบาดนี้ รถใหญ่ก็เยอะ ถนนเส้นนี้ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยแฮงครับพี่น้องบ่อยแฮง มันเป็นถนนแบบ ชั่วโมงเร่งรีบเนาะครับเนาะแถวนี้รถสิติดตั้งแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ ชั่วโมงเร่งรีบนี่ต่างคนต่างฟ้าวครับ คุณอนันต์สวัสดีครับจากคุณพี่ช่างโจครับผมทักทายคุณพี่อนันต์เนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับเนาะ ขอบคุณลมข้างบนเด้อครับขอบคุณดวงตา ไฟเขียวพี่น้องมื้อนี้คือฟุกแท้ได้ไฟเขียวครับ เมื่อวานก็มอไซค์กับรถยนต์ครับอยู่นี่ตอนเช้าเลย <laughs> เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับจากคุณลุงนภานะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ คุณพี่ลุงก็ส่งกำลังใจมาให้รัวๆเลยครับหัวใจบวกๆแล้วก็ดอกไม้สวยๆสวัสดีครับคุณช่างโจจากคุณ อนันต์เกมเมอร์ครับ ขอบคุณเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ กำลังใจจากคุณพี่ลุงนภาแฟมิลี่มากๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ รถก็เยอะๆครับพี่น้องรถก็เยอะหาแนวหากับข้าวเช้าก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะร้านนี้เปิดบ่เนาะครับ ร้านนี้น่าจะเปิดครับ นี่นะครับอาหารข้างทางครับกินง่ายๆนะครับเนาะ ขออนุญาตไปซื้อกับข้าวแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับทุกคน ได้นี่ครับได้แนวกินได้ครับเด้อ ครับนี่แหละ ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับง่ายๆครับ ไปเฮ็ดงานนำกันครับพี่น้อง คุณรุ่งนภาคุณอนันต์ก็ส่งกำลังใจมาให้รัวๆเลยขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณคุณพี่ช่างโจด้วยครับ ส่งกำลังใจบวกๆมาให้ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ หัวใจบวกๆจากคุณรุ่งนภาแฟมิลี่คุณช่างโจก็หัวใจกอดๆนะครับเนาะขอบคุณมากๆครับ คุณอนันต์ก็หัวใจบวกๆเฮ้ยบ่แม่นหัวใจกอดๆครับ <laughs> ตอนนี้ก็7:02ครับพี่น้องก็บอกมาเร็วครับซุมื้อยังอ้อมก็อยู่ห้องอยู่เด้ครับ7:02อันนี้จะถึงที่ทำงานแล้วครับ โอ้รถฝั่งหนึ่งหลายครับเพราะมันขึ้นเขาเนาะรถหนักขึ้นเขา เขาตะแบกครับตอนนี้ เขาน้อยๆแหละครับแต่ว่า รถเขาออกจากท่าเรือเนาะมันหนักขึ้นช้าครับ อีกฝั่งหนึ่งรถเยอะครับพี่น้องรถเยอะรถหลาย สวัสดีค่ะน้องสัมมะปิขอบคุณหลายๆเด้อครับสวัสดีพี่ลุงครับที่มาอีกบ้านนะครับเนาะขอบคุณครับขอบคุณ มาอีกบ้านแล้วครับขอบคุณมากๆครับ มาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณครับขอบคุณที่มาช่วย ตามหาหลักกิโลครับขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณทุกบ้านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ทางโจก็ ฟ้อนรำมาเลยขอบคุณมากครับเลิฟเจ็ดครับผมไลค์เจ็ดขอบคุณครับขอบคุณพี่ลุงมากๆครับ ขอบคุณ FC ลุงนภาแฟมิลี่หลายๆครับที่มาส่งกำลังใจนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับผม บรรยากาศนี้ วันหยุดที่พาพี่น้องมา ชมพระใหญ่ที่วัดเขาตะแบกอยู่ครับ มาอะไรพี่น้องได้เบิ่งสัก 10-20 นาทีแล้วครับเนาะวัดเขาตะแบกงามๆครับวัดพระใหญ่เพิ่นก็ตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้ว ว่าสิมาไล่ตอนแลงบ่ได้เลิกงานแต่เว้นล่ะครับซุมื้อนี้บ่ได้เบิดเวลาเบิดโอกาสแล้ว จักยามใดบุครับสิได้มาไล่ให้เบิ่ง ก็สิเลาะแถวนี้แหละครับวันหยุดเนาะถ้าบ่ได้ไปตกปลา สวัสดีครับสวัสดีคุณพี่กมลรัตน์ครับขอบคุณมากๆครับที่แวะมาให้กำลังใจครับ ขอบคุณคุณพี่รุ่งนภาครับส่งหัวใจรัวๆมาให้ส่งกำลังใจ ดอกไม้สวยๆมาให้อีกครับขอบคุณมากๆครับคุณพี่กัลยาพาเที่ยวก็ พี่กัลยา ช่างโจ้สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับจากคุณพี่ กมลรัตน์นะครับเนาะขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฮอด แยกวัดใจแล้วพี่น้อง ว่าไงเนาะสาวสวยคือมาจอดรถตันทางครับวัดใจไปบ่ได้เลยบัด <laughs> เดี๋ยววัดใจดีๆครับอย่างนี้รปภ.ก็ไม่มาโบกให้ครับ <laughs> มะนาวหวานสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจครับผมคอมเมนต์ใดอ่านบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับขับรถอยู่สวัสดีคุณมะนาวหวานครับขอบคุณมากๆครับที่แวะมาให้กำลังใจกับสัมมะปิพาไป Channel ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณทุกๆท่านด้วยครับ ขอบคุณทุกๆคนครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ครับถึงที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่เก่าที่เดิมครับ จอดรถก็จอดที่ประจำนี่แหละครับ <laughs> จะบ่ได้ย่างไกลครับ <laughs> เดี๋ยวเด้อครับ สิขออนุญาตใส่ประแจไปเด้อครับ คุณพี่มะนาวหวานครับ เพิ่มประแจให้เลยครับ คุณพี่กมลรัตน์ก็ส่งหัวใจกอดๆ คุณลุงนภาก็ส่งหัวใจบวกๆ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวสิไล่อ่านคอมเมนต์กันครับ พี่รุ่งนภา สวัสดีตอนเช้าจากคุณกมลรัตน์ครับ พี่กมลรัตน์สวัสดีครับ จากคุณช่างโจครับ สวัสดีน้องกมลรัตน์จากคุณรุ่งนภาครับผม สวัสดีตอนเช้าจ้า พี่กัลยา สวัสดีช่างโจค่ะ พี่โจขับรถค่ะ อ๋อ ครับผม ขับรถปลอดภัยเด้อครับคุณพี่โจ้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ คุณชัยพิชิตครับ ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนครับผม คุณรุ่งนภาก็หัวใจบวกๆ คุณมะนาวหวานก็ คุณกัลยา สวัสดีค่ะ คุณรุ่งนภาก็ส่งดอกไม้สวยๆ มาให้สามดอก ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สวัสดีครับ คุณรุ่งนภาจากคุณชัยวิชิตครับ คุณรุ่งนภาก็คุณชัยวิชิต สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณมะนาวหวานจากคุณชัยวิชิตครับ คุณรุ่งนภาแฟมิลี่ก็หัวใจบวกๆ ครับ คุณมะนาวหวานก็คุณชัยวิชิต สวัสดีครับ คุณรุ่งนภาก็ส่งดอกไม้สวยๆ มาอีกสามดอกครับ คุณกัลยาก็หัวใจกอดๆ ครับ คุณกมลรัตน์ก็เช้านี้ขอให้สดใส ขอให้สดชื่นมีความสุข สมหวังทุกคนนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพี่กมลรัตน์ ขอบคุณคุณพี่รุ่งนภาครับ หัวใจบวกๆ ขอบคุณคุณ สวัสดีคุณกัลยาจากคุณชัยวิชิตครับผม คุณมะนาวหวานก็คุณอนันต์ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณคุณพี่มะนาวหวานมากๆ ครับ หัวใจบวกๆ นะครับเนาะ คุณกมลรัตน์ก็สวัสดีคุณกัลยา คุณรุ่งนภาก็หัวใจบวกๆ ขอบคุณทุกคนครับที่แวะมาให้กำลังใจครับผม กำลังใจล้นหลามเลยเช้านี้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกท่านครับ คุณรุ่งนภาก็ส่งดอกไม้สวยๆ มาให้นะครับเนาะ คุณกัลยาก็พาเที่ยวกับพี่รุ่งนภา สวัสดีค่ะ มะนาวหวานก็ส่งหัวใจบวกๆ มาให้นะครับเนาะ สวัสดีทุกคนตอนเช้าครับ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีน้องกัลยาคนสวยจากคุณรุ่งนภาแฟมิลี่ครับ สวัสดีคุณชัยวิชิตจากคุณกมลรัตน์ครับผม คุณชัยวิชิตก็สวัสดีค่ะ คุณ โอ้ อ่านผิดแล้วพี่น้อง <laughs> คุณกัลยาพาเที่ยวก็คุณชัยวิชิต สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนครับ คุณกัลยาก็ส่งหัวใจกอดๆครับผม คุณชัยวิชิตก็สวัสดีครับคุณโจ้ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะครับเนาะ ครับไลฟ์นี้ก็สิพาพี่น้องย่างไปเข้าไปเฮ็ดงานแล้วครับแล้วก็สิขออนุญาตลงไลฟ์เนาะครับเนาะขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อครับที่แวะมาให้กำลังใจครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับอันนี้ก็เข้างาน 7:30ครับก็ฟ้าวไปหากินข้าว ก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนเพิ่นสิทำโทษก่อน <laughs> เดี๋ยวเพิ่นทำโทษอีกครับ ก็สิว่าเปิดโอทียาวอีกยากอีกเด้อพี่น้องบาดนี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ เฮ็ดงานด้วยกันครับ โอ๊ยแดดแรงแท้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้า คุณอนันต์ก็สวัสดีทุกท่านสวัสดี คุณมะนาวหวานจากคุณพี่อนันต์ เกมเมอร์นะครับเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ เดี๋ยวก่อนหาบ่อนพ้ออยู่ ออกเลิกจักโมงมื้อใด เลิกกี่โมง
6 โมงหมดแล้ว
ทันบ่เอามาให้บ่ล่ะโทรศัพท์อะ เอาไว้ให้บ่ล่ะโทรศัพท์อะ โทรศัพท์เอาไว้ให้ไหมล่ะ เดี๋ยวตอนเที่ยงมาเอา ขอบคุณเด้อครับขอบคุณคุณอนันต์ก็ยกมือบ๊ายบายนะครับเนาะ คุณรุ่งนภาก็ส่งดอกไม้มาให้ครับ ก็สิขออนุญาตทุกผู้ทุกคนลงไลฟ์เด้อครับทุกคนยกมือบ๊ายบายกันได้เลยครับ อีก นาทีหนึ่งแหละพี่น้องย่างไป พอดีเข้าไปถึงที่ทำงานพอดีแล้วครับเนาะ โอ้แดดแรงครับแดดแรงจนเหลื่อมตาแล้ว ฮ้อนหัวล้านนะครับ <laughs> ขอบคุณหัวใจบวกๆทุกคนขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนเด้อครับขอบคุณคุณพี่ชัยวิชิตครับยกมือบ๊ายบายมาแล้วคุณกัลยาก็ยกมือบ๊ายบายมาแล้วครับนะขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณ ทุกคนทุก กำลังใจทุกพลังนะครับเนาะขอบคุณพลังเงียบพลังบน ขอบคุณลมข้างบนเด้อครับขอบคุณทุกไลค์ทุก love ครับ เชียงใหม่ฝนตกค่ะโอ้คือดีแท้ครับเชียงใหม่ฝนตกทางนี้แดดจนหัวล้านฮ้อนหัวล้านล่ะครับ <laughs> คุณกมลรัตน์ก็ส่งหัวใจกอดๆมาให้บ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคู่ทุกคนครับ จากคุณรุ่งนภาแฟมิลี่ครับบ๊ายบายครับคุณกมลรัตน์ ขอให้ทุกคนทำงาน อย่างมีความสุขครับเฮ็ดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับร่ำรวยร่ำรวยเด้อเช้านี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย อ้าวสาวลาวใต้มาส่งกำลังใจให้พอดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณหลายๆครับ